สาวเป็นไงบ้างคะ
ตกใจเลยนะคำแรก
ก่อน
เป็นไง
ค่
เป็น
คะ
เป็นไง
ไงบ้างไป
ะ
บ้างคะตอนนี้ถึงไหนละ
เลี้ยงใช่ปะ ที่ผ่านมา
เรื่องของใครก่อนคะ
ของคุณแมท
อุ้ย เอาของแมทก่อน
ของคุณแมทเพิ่งไปฉลองใช่ค่ะเฉลิมฉลอง
ใช่ สละสละโสด
สละโสดค่ะใช่ก็ปุบปับมากๆเลยค่ะก็จัดเตรียมเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆก็ดีใจที่นางชอบค่ะ
อืม ปุบปับนี่คือแมทเขารวมตัวเพื่อนๆแบบปุบปับหรือยังไง
ใช่เหมือนว่า
อ่า
เรากลับมาได้แป๊บเดียวก็มีเฉลิมฉลองแล้วเดี๋ยวก็คิวแต่งงานก็
จะตามมา
เร็วๆนี้ใช่ค่ะ
เห็นบอกปีนี้เลย
เออ
ใช่เร็วๆนี้เลยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวให้เจ้าตัวบอกเองเขายังไม่บอกวันใช่ไหม
ใช่ ตัดชุดทันไหม
นั่นน่ะสิ <laughs> นั่นน่ะสิ
ตกใจไหมมันแบบเอ้ยมันแบบเขาขอปุ๊บแล้วแบบ
ไม่ตกใจค่ะเพราะรู้สึกว่า ด้วยความที่เราก็อายุเท่านี้กันแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบ มันก็ ตกลงปรงใจกันมันก็แต่งงานเป็นเรื่องปกติ
อย่างทีมเพื่อนเจ้าสาวเอกได้มีการคุยจีมคุยเรื่องชุดเรื่องอะไรกันหรือยังคะ
<laughs> มีคุยแต่เรื่องการกั้นประตูอะค่ะเป็นเรื่องใหญ่
รับซอง
รับซอง
<laughs> ว่าจะตั้งคำถามอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีแซวกันค่ะ
บรรยากาศงานวันนั้นเป็นไงบ้างมีนเห็นว่ามีการแบบมีของเซอร์ไพรส์สำหรับของเพื่อนให้ใช่ไหม
สนุกใช่มินก็เตรียมน้องจอสน้องจอสเวอาไปเซอร์ไพรส์พี่แมทเพราะรู้ว่าแบบพี่แมทชอบแล้วเราก็แบบว่าเอ้ย
อ่า
เป็นเพื่อนน้องน้องม่อนพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอ้ยขอให้มาเป็น
เออ
guest เซอร์ไพรส์พี่แมทหน่อยได้ไหมถือเค้กมาให้อะไรอย่างเงี้ยน้องก็น่ารักยินดีมาแบบ ทันทีเลยค่ะ
ว่าที่เจ้าสาวเป็นไงตกใจตะลึงกับเซอร์ไพรส์ที่เพื่อนๆจัดสรรให้ไหม
กรี๊ดแบบกรี๊ดเลยใช่ค่ะก็นางก็ happy แล้วนางก็แบบอุ้ยรู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนในกลุ่มแบบว่าเขาไปแอบดูว่ากดไลค์บ่อย <laughs> แซวกัน
เจ้าสาวเขาตื่นเต้นไหม
อืมมันก็
นางดูไม่ตื่นเต้นนางก็บอกว่าคือเหมือนแบบ เหมือนนางก็บอกว่าแบบเออจัดแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแบบสบายๆ ค่ะ ก็รอดูว่ามันจะเป็นยังไงก็ตื่นเต้นตื่นเราอะตื่นเต้น <laughs> เราตื่นเต้นกว่าใช่
ตื่นเต้นเพราะต้องไปสองงานเลย
ใช่ใช่ค่ะใช่ดีใจดีใจกับทั้งสองคนเลย
ทีนี้ผมบอกเอ้ยกดดันไหมจ๊ะ
มันเหลือคนสุดท้ายแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เพื่อนไป
ไม่
เต้ยก็ยัง
ยังเหลือเต้ยอยู่มินบอกว่ามินก็เลยแบบว่ารีบบอกพี่เต้ยว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวลีอยู่เป็นเพื่อนไม่ต้องเครียด <laughs> เราอยู่เป็นเพื่อน
ตัวเราเองกดดัน
ไม่กดดันเลยค่ะรู้สึกว่าแบบ เออยินดีกับพี่ๆมากกว่าเพราะว่าพี่ๆเขาพร้อมแล้วอะแต่ตัวเรายังไม่พร้อมไงเราก็เลยไม่ได้กดดัน
แต่ทุกคนก็เชียร์เราแล้วนะ
ทุกคนเชียร์ทุกคนเชียร์มากๆแต่ว่าเรารู้สึกว่าเออเรายังมีภาระหน้าที่การงานที่ต้องทำรู้สึกว่าแบบ เก็บตังค์ก่อนอืม
แต่ภูผาน่าจะกดดันกว่าเรา
อืม
ไม่เลยค่ะ
อันนั้น
เขาเป็นสายชิลเขาเป็นสายชิลมากๆก็เลยไม่ได้กดดันแล้วก็
เอาจริงๆเขาเห็นเขาไปเกริ่นๆแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เขาเกริ่นแต่เราบอกว่าแป๊บนึงนะอย่าเพิ่ง ไม่เหมือนแบบว่าเกริ่นว่าแบบเอ้ยเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็มีคุยอยู่แล้วเพราะว่าเราก็คบกันมานานอะไรเงี้ยแต่เราก็บอกว่าเออขอแบบ ก่อร่างสร้างตัวอีกนิดนึงยังต้องผ่อนบ้านผ่อนรถเองอยู่
มันยัง อ่ะบ้านอีกกี่ปีคะ
เนี่ยถ้าเกิดว่ามีงานเยอะหนูก็โปะหมดแล้วเนี่ย
แหม
โปรโมทปุ๊บยินดีเลย say yes เลยเหรอ
โปะหมดแล้วเนี่ยใช่หนูก็เลยบอกว่าเออเหมือนแบบยังต้องเก็บตังค์อยู่ค่ะ
ป่าไม่เร่ง
ป่าก็ถามเรื่อยๆเป็นระยะเพื่อนแต่งที <laughs> ป่าก็ถามที ใช
แล้วเราบอกป่าว่าไงคะ
่ ก็บอกป่าว่าเนี่ยเดี๋ยวโปรเจกต์ อันนี้เสร็จที่กำลังทำอยู่อ่ะรอก่อนนะอะไรเงี้ย
อืม
เลยเยอะไหมครับโปรเจกต์
ให้ความหวังให้ความป่า
เยอะค่ะ <laughs> เพราะว่าเหมือนแบบ หนูหยุดก่อสร้างไปเพราะว่าไม่มีปัญหาเรื่องการรับเหมาอย่างที่บอกครั้งที่แล้ว
อืมแต่จริงแต่งเราก็ทำได้นะคะงาน
ใช่ช่วยมีคนช่วยด้วยนะ
<chuckles>
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าที่นั้นต้องเป็นที่พิเศษสำหรับเรา
อืม คือเราต้องมีเวลาให้กับงานของเรา
ใช่เพราะว่าตอนนี้เหมือนโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่แบบตั้งใจทำกันทั้งคู่ทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบอย่างที่บอกว่าเจอปัญหาที่ผ่านมามันก็เลยทำให้โปรเจกต์หยุดชะล่าไปใช่
อืม
ถ้าเกิดโปรเจกต์เสร็จปุ๊บ พร้อมเลย
ค่ะใช่ใช่ใช่
มันเหลืออีกเยอะไหมคะ
จะได้เปลี่ยนคำตอบแล้วเนาะเวลาเขา
เยอะค่ะเพราะว่า <laughs> หนูมีปัญหาเรื่องการรับเหมาคือเหมือนแบบทำไปได้ประมาณ20%อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีปัญหาก็เลยต้องเปลี่ยนเจ้า
อีกกี่ปีได้คะ
เนี่ยหนูก็เครียดอยู่เหมือนกันหนูไม่สามารถตอบได้เลยเพราะว่ามันเป็นปัญหาการก่อสร้างหนูไม่สามถ้าหนูทำเองได้นะพี่หวาน ทำแล้ว
<chuckles>
<laughs> ทำแล้ว
ลงมือแล้ว
เออ
ลงมือแล้วแต่มันเป็นปัญหาเรื่องการก่อสร้างโครงสร้างเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่
อืมแต่ผู้ใหญ่เร่งเราไม่แบบสักนิดหนึ่งก่อนเหรอ
คือมินว่า ถ้าใจเรารู้สึกว่ามันพร้อมแล้วพร้อมที่จะ move on ไปผู้ใหญ่ไม่ได้แบบเร่งรัดว่าแบบต้องเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยมันด้วยความที่พอทุกคนรอบตัวเราแต่งเป็นเรื่องธรรมดา ที่ทุกคนจะถามเราเข้าใจแต่ว่าเราก็ไม่ได้เอาเรื่องพวกนี้มาเป็นปัจจัยในการเร่งรัดตัวเองค่ะ
อืมคือมันยังติดแค่เรื่องงานอย่างเดียวจริง
มันติดเรื่องงานจริงๆแล้วก็มันเป็นเรื่องความพร้อมที่แบบ แต่งงานมันเราต้องย้ายไปอยู่ บ้านเขาหรือว่าต้องออกมาอยู่กันเองแล้วมินก็แบบ
อืม
รักบ้าน <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็นว่ามินติดครอบครัวไปไหนไปกันอะไร
ใจกลางเมือง <chuckles>
เขาเรียกว่าเจ้าสาวกลัวฝนใช่ไหม
อย่างเงี้ย อืมก็ คือเหมือนเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมนะตอนนี้มากกว่าค่ะไม่ได้กลัวแต่ว่าคิดถ้าวันหนึ่งพอยังไงก็ต้องแต่งแหละ
ๆเออ
แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ตอบไม่ได้
หรือให้เขามาอยู่บ้านเราแทน
หรือเอาภูมิธรรมอยู่บ้านเรา
เออ
<chuckles> จะได้จบ
ไม่น่าจะยอมทุกวันนี้ กรุงเทพยังไม่กลับเลยเป็นโรคกลัวกรุงเทพภูมิแพ้กรุงเทพตอนนี้ภูผา
น้องๆไม่ส่งเราออกเหรอแบบเออไปเถอะพรุ่งนี้
มีแต่ย้ายไปอยู่ด้วยอะค่ะเวลาไปเขาใหญ่ทีก็คือติดกันไปทั้งขบวน ใช่ก็เลยเหมือนแบบเราก็ติดที่บ้านด้วยอะไรเงี้ย
จะมีวางๆไหมว่าสักกี่ปียังไงดีคู่เราจริงๆแล้ว
ยังไม่ได้คุยถึงตรงนั้นเลยค่ะก็คือเหมือนเราคุยกันแค่แบบว่าเออเดี๋ยวเราจะทำโปรเจกต์นี้ให้เสร็จแล้วเรามาดูความพร้อมกันอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องโทษช่างแล้วล่ะ
ใช่ใช่ช่างทิ้งไปหนูก็เลยแบบว่าต้องสร้างเองก่อนตอนนี้ค่ะ
อืม
โอเค
ได้ครับ โอเคขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ มี insert ไหม
อันนี้ insert นะคะ insert นะคะ
เขามั่นก่อนป้าแมทอะหรือว่าเขาแต่ง
อัน
ใช่น่าจะมั่นนะคะ
นั่นก็ ก็แล้ว
ติดเรื่องโปรเจกต์ ก็ติดเรื่องโปรเจกต์
ก็คือ ก็คือโครงการในบท